สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับ วันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อไมค์นะครับ ชัวร์นะครับ ซึ่งเป็นไมค์แบบไมค์ลอย แล้วก็เป็นการ กระจายสัญญาณด้วยการใช้ ไวเลสนะครับ
อันนี้เอามาทดสอบแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
นี่นะครับเป็นตัวนี้ นะครับ
เดี๋ยวเรามา ค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่งได้รับของมาก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบอ่าตัวนี้จะดังกว่านิดนึงนะครับ รู้สึกว่า ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ใช้ปล่อยสัญญาณนะครับ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น แบบระบบถ่านนะครับ ระบบแบตนะครับ นี่นะครับ เป็น แบตลิเธียมนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จง่ายได้นะครับ ช่องช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดก็ตรงนี้นะครับ ไฟเขียวก็ขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปใส่ที่ตัวเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์หรือว่าตัว ที่จะเอาไว้รับสัญญาณนะครับ ส่วนตัวไมค์นะครับ ก็มีอยู่สองตัวนะครับ ก็มีไมค์ลอยสองตัวนะครับ ยี่ห้อชัวร์นะครับ ก็จะมีสีส้มกับสีแดงนะครับ ตัวนี้ในราคา ห้าร้อย แปดสิบ บาทนะครับ รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นตัวนี้ก่อน ทดสอบ อ่ะตัวนี้นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่ะผมจะฟังในห้องประชุมนะครับ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ อ่ะตัวนี้ได้นะครับ ได้ได้นะ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบอ่าตัวนี้จะดังกว่านิดนึงนะครับ อ่ารู้สึกว่าตัวนี้ไฟจะเหลือเยอะนะครับ นี่ครับตัว ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ที่มันเขียนว่าเลขสิบสี่นะครับ อ่ะ ไม่เห็นนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ตรงเนี้ยเลขสิบสี่ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่อ่าอาจจะ ไม่ค่อยดูดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ อ่าก็ถือว่าใช้ได้ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ขอมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อี พี แบบคลิปเต็มๆ เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันอีกรอบหนึ่งว่าใช้ หรือว่าคุณภาพในภาพรวมเป็นยังไงนะครับ